สวัสดีครับเอกกี้ซียูครับโอ้ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วช่างปูนได้งานแล้วนะฮะก็ รถโม่ปูนนะครับมาถึงที่นะครับนี่ ความสะดวกสบายครับ กวาดอย่างเดียวยะ แน่นอนครับพี่น้อง นี่ก็ โอ้สะดวกสบายจริงๆ สบายครับสบายโพดพี่น้องเอ้ยสร้างอยู่นี่นะ นู่นน่ะน้ำปูนไหลจ่อยจ่อยคักแห้ง เอา แล้วมือนี้นะแล้วผมว่านะครับ บ่ฮอดเที่ยงเนาะ
ยังว่าถ้าก็จะโลดไว้กับฮอดเที่ยง
แม่นบ่
เออ นี่นี่ต้องถาม
บ่
คุณโลด
ขับรถเร็วๆเด้อ
ผมนี่ก็เจ้ามาตอนใดแล้วตอนนั้น
บ่เอาโอ้เฮาอยู่น้ำรถอ๋ออ่านี่ก็ คิวละจักบาทเลยเดี๋ยวนี้
ตัวนี้พันหกครับ
พันหกบ่ พันหกส่วนเลย อ๋อ นี่นะฮะปูน คิวละพันหก ดีครับเพราะว่าสบายดี เบิ้งแล้วก็สะดวกสบายงานก็ง่าย ปูนก็มีคุณภาพเพราะว่าเราไม่ต้องผสมเองเนาะบางทีก็ แต่ละกระบะแต่ละอันกับทรายน้อยมั่งหินน้อยมั่งอะไรมันไม่เท่ากันนี่ถ้าแบบนี้มันจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยมากี่รอบกี่รอบเพิ่นก็ถือว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลย อ่าความสะดวกสบายของปูน ซีแพคนะฮะ นี่โอ้โหนะฮะก็ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ หน้าหน้ารถ สิบล้อรถปูนนี่ต้องมีแม่งอันนี้ตลอดนะฮะนี่ อันนี้ อันแนวนั่งหน้ารถนี่แม่ตุ๊กตานี่เนาะเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะรถปูนเนาะ รถสิบล้อ ก็นี่ฮะ ดูเพิ่นตีหมุดตีอะไรไว้สำหรับปูนนะครับนี่ก็ นี่ระดับ นี่คือระดับปูนนะครับมันจะเท่านี้พอดีเลยนี่คือหมุดระดับปูนเพิ่นจะตีไว้เป็นหลักเป็นหลัก อ่าเนื้อปูนที่เขาเทนี้มันก็จะ เสมอเลยเพราะว่ามันมีระดับไว้แล้วนะครับ เป็นการ ปักหมุดไว้มันจะง่ายนะครับกวาดไปกวาดไปเกลี่ยไปเจอตอมันก็จะ รู้เลยอ้อตรงนี้ได้ระดับแล้วเดี๋ยวเขาก็ปรับอีกรอบหนึ่งมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ก็โอ้ช่างปูนนี่ก็ เร่งมือแต่เช้าเลยครับ เอาแต่เช้าเลยพี่น้อง โอ้ดู คิวแรกก็ เขี่ยได้เยอะแล้วครับนี่ เขี่ยได้เกือบเต็มพื้นที่เลยตอนนี้ก็ ไอ้หนุ่มก่อสร้างฮะ นี่ก็เพิ่งทำลงมือแต่เช้าแล้วครับแต่ว่าทีมไฟเรายัง เมาะเมาะแม่แม่เอาเจาะไอ้แจ๊ะเยอะๆแย่ๆอยู่นะครับ <laughs> ยังบ่ได้ลงมือเลยสร้างไฟเฮา เยอะๆแย่ๆอยู่เลยทีมเฮา สร้างปูนเพิ่นจนกวาดเรียบร้อยแล้วเฮายังเซยกรุบทีบอยู่พี่น้องเอ้ย สบายลูกพี่ผมสบายลูกพี่ผมจะเอาแบบ ทำอะไรตามใจฉัน <laughs> โอ้ผมจะมาดูเนาะว่าหนึ่งคิวนี่มันได้กี่ตารางเมตรนี่ กว้างอยู่นะครับ กว้างอยู่กว้างอยู่ หนึ่งคิวสองคิว หนึ่งสองสามสี่โอ้ประมาณในนี้ก็จะประมาณสักห้าคิวหกคิวน่าจะได้นะผมว่านะ น่าจะพอ เกือบเต็มแล้ว สวยครับเจ้าครับสวย ฮะ ประประมาณจากคิวมือนี่เจ้าว่านี่เบื้องนี่คิวคิวแรกนี่ เกือบเต็มแล้วนี่เนาะ
มันก็ ประมาณสิบ
สบายเลยแหละสบายเลยสบายเลย
ประมาณสิบ โอ้ยเราทำไม่ถูกเราทำมันเลิกแข่งกันไป
อ้าวเฮาผสมเองกับสูตรเสื้อหินไหล ปูนน้อยไส้เยอะก็ว่ากันไปนี่
ใช่มันเวลาหินลายมันมันเฮ็ดยาก
เออ
เขาเลยปาดยาก
เนาะ
เดี๋ยวผม
เออให้ปาดอนุ
นี่ครับก็คิวแรกก็ถือว่าได้เยอะอยู่พื้นที่นี่ก็ การลดมาเรื่อยๆพอถึงเที่ยงกันเรียบร้อยตัวนี้กินตัวนี้เนาะ แม่นบ่สร้าง
ที่ที่มันสร้างจะเมืองเนาะ
บ่
ไอ้เอาทุกคิวแรกเนาะ
โอ้ยอยาก
พอฮีเจอเนาะ
อยากฟ้าวเฮ็ดอยากไปทางใหม่
เยอะอยากเซ็ต
อีเจออีเจอเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดแล้วเนาะเพิ่นฟ้าวเพิ่นว่า
เอ้ยพี่เอ้ย
อย่าเยอะ
เออไม่ใช่เยอะแยะคนให้
จะพูดด่าเขา
ล่าสุดช่างปูนจะเอาปูนโอบช่างไฟแล้วครับ
ไปแล้วไง
ช่างไฟเก๊กาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาปูนโอบไปแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง นะโอ้นี่สุดยอดครับ แจ่มเลยครับเห็นเพิ่นแล้วก็ ความสะดวกสบายมันก็ก็ดีอย่างนี้ฮะใช้ของสะดวกสบายงานก็ง่ายเร็วขึ้น ดีมีคุณภาพเนาะ ครบเซตในเวลาเดียวกันเลย เนี่ย ยามเทต้องดึงไอ้เล็กๆนี่ขึ้นมาพร้อมบ่ ให้มันกินให้มันกินปูนบ่ ไอ้เล็กตะแกรงข้างล่างนี่อ๋อ ต้องยกขึ้นมาเนาะ ให้มันอยู่ประมาณช่วงช่วงกลางปูนเนาะมันจะได้ไม่แตกเนาะเพื่อนว่านะครับ โอ้โหได้เยอะเลยนะฮะคิวเดียวนี่ก็เยอะเลย คุ้มค่าเลยครับ ให้ดูการทำงานของช่างปูนนะครับ ดูเพื่อนเอ่อเวลาเพื่อนปาดเนาะใช้เกรียงปาดนี่ก็โอ้ใช้ฉากกาดปาดนี่ก็ โน่นครับสวยปาบง่ายฮะเอ้ยยะ โอ้โหนี่ก็คิวแรกนะฮะก็ออกมาแล้วครับ โน่นครับเรียบร้อยแล้วก็เอาออกไปแล้วหนึ่งคันเนาะ รออีกหนึ่งคันนะครับจะเข้ามาเนาะ พื้นที่ในนี้น่าจะประมาณสัก สามคิวหรือสามคันนะ ดูจากระดับสายตานะครับประมาณประมาณนั้นแหละ ก็ เฉลี่ยเป็นเงินก็ คันอ่า คิวละพันหก หกสามสิบแปด พันแปดพันแปดบวกอีกสามพันเป็นสี่พันแปดเนาะประมาณนั้นไม่ถึงห้าพัน ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคเลย สะดวกง่ายสบายแล้วก็เนื้อปูนี่ดีเป็นเนื้อเดียวกันเข้ากันเลยเท สองครั้งสามครั้งมันก็เป็นเนื้อเดียวกันเนาะเพราะเขาผสมมันค่อนข้างได้มาตรฐานนะครับ ดีกว่าเราผสมเองเยอะเลยครับ เราผสมเองนี่ก็บางครั้ง อ่าโม่แรกปูนเยอะ อ่าโม่สองทรายน้อยอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะดูไม่เป็นเนื้อเดียวกันสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเอามาแบบนี้คือสบายเลยจบเลย โอเควันนี้งานปูนเราก็ ขยับเขยื้อนแล้วครับ
น้อยเนี่ย
ส่วนส่วนงานไฟเราก็
ขยุขยับ ถอยหลัง
ไม่ขยับครับ
เดี๋ยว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 ลากซ้ายเนี่ยเราเลย
อ่านี่ก็โอเคครับผมคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ